งานนี้มีลุ้นพีพีเผลอหลุดปาก ปีหน้าอาจมีงานคู่บิวกิ้น แฟนๆเตรียมกรี๊ด mayahotnews update จากที่ จี ดี เอช ห้าห้าเก้า ได้ออกมาประกาศอัปเดตความคืบหน้าภาพยนตร์โปรเจกต์ดีว่าจะเริ่มเปิดกล้องอีกครั้งในช่วงปลายปีที่จะถึงนี้นะคะ พร้อมกับเปิดตัวนักร้องหนุ่มเจฟซาเตอร์มาแทนพีพีกฤษฏ์ที่ถอนตัวออกไปก่อนหน้านี้ เนื่องจากเหตุผลบางประการค่ะ ล่าสุดนะคะพีพีกฤษฏ์ของเราเนี่ยได้เดินทางมาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัว brand ambassador คนใหม่ล่าสุดของน้ำแร่เพอร่าและได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่ต้นสังกัดภาพยนตร์โปรเจกต์ดีออกประกาศเป็นทางการนะคะว่าเตรียมเดินหน้าโปรเจกต์และประกาศรายชื่อนักแสดงคนใหม่ โดยตัวพีพีกล่าวว่าตนได้รับรู้พร้อมกับพี่ๆทุกคนค่ะ อาจรู้ก่อนหน้าหนึ่งวัน รอทาง จี ดี เอช มีการส่งมาให้ทางทีมดูว่าโอเคไหม ติดอะไรหรือเปล่าทางตนก็โอเครับทราบไม่ได้มีอะไรค่ะ
ซึ่ง
คงเพราะทุกคนคงอยากให้ผลงานตรงนี้ออกมาดีที่สุด จุดนี้ตนเข้าใจทุกฝ่าย และขอให้เป็นโปรเจกต์ที่ดีของทุกคนค่ะ เมื่อถามว่าพีพียังมีโอกาสทำงานแสดงไหม
ค่ะ
ตนก็ชี้ไปที่ผู้จัดการ พร้อมบอกว่าพี่หวานไม่ให้รับเพราะห่วงมากๆจริงๆก็มีติดต่อมา
แต่
คิดว่าเป็นเรื่องของจังหวะเวลามากกว่านะคะ ถ้าอยากจะลงไปทำสิ่งสิ่งนี้ก็อยากไปทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุด ก่อนเจ้าตัวจะเผลอพูดออกมานะคะว่าอาจจะมีงานแสดงปีหน้าเป็นงานคู่ พร้อมบอกว่าตนก็ทำงานกับอีกฝ่ายตลอดอยู่แล้วงานนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร
งาน
และแฟนๆจะได้มีโอกาสที่จะเห็นทั้งคู่มาร่วมงานกันอีกครั้งไหมนะคะก็รอติดตามไปพร้อมกับพวกเราได้ที่
คะ
maya เลยค่ะ
ก็รับรู้พร้อมๆกับพี่ๆทุกคนเลยครับผมอาจจะรู้ก่อนหน้าแค่วันเดียวครับเพราะว่าทาง จี ดี เอช ก็ได้มีการส่งข้อความที่จะโพสต์มาให้ทางทีมดูครับผมว่าเราโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรติดหรือเปล่าเราก็บอกว่าอ๋อโอเคครับรับทราบไม่เป็นไร ทุกคนคงอยากให้ให้ผลงานตรงนี้ออกมาได้ได้อย่างดีที่สุดนะครับผมก็พี่ว่าพี่ก็เข้าใจทุกๆฝ่ายนะครับแล้วก็ขอให้โปรเจกต์นี้ก็เป็นเป็นโปรเจกต์ที่ที่ดีสำหรับทุกๆคนแล้วกันครับ
อยากเห็นผลงานนี้
เอ่อพี่ว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเวลามากกว่าครับที่ว่าถ้าเราสมมุติเรามีเวลาจริงๆเพราะว่าพี่รู้สึกว่าถ้าอยากจะลงไปทำสิ่งสิ่งนี้อะไรเงี้ยพี่ก็อยากจะทำมันออกมาให้เต็มที่ด้วยดีที่สุดด้วยอะไรเงี้ยครับพอรอเราเราสรุปกันให้มันเรียบร้อยดีกว่าครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะประกาศผ่านทาง Official ของทางโซเชียลมีเดียครับ
งั้นแสดงว่าก็มีโอกาสอยู่ที่ว่าพี่จะรับงานแสดง
ใช่ครับผม ก็อาจจะปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
อะไรนะ งานคู่ด้วย
พูดก่อน
พูดไปก่อนพูดไปก่อน
ไทยก่อน
งานคู่มีอยู่แล้วตลอดเออ
คนรอบข้างสะดุ้งหมดแล้วนะ
ก็ถ้าได้แบบทำงานเขาตลอดอยู่แล้วสะอึกละ
ตลอดอีกแล้ว
เป็นลม
อยากเห็นแล้วกัน
จำไม่ได้แล้วพี่
จำไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้มีคนเข้าสิง